สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วใน อี พี สอง นะคะ ที่พวกเราบอกว่าจะสอนเปลี่ยนอาชีพนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสอนการเปลี่ยนเป็นจอมเวทอย่างละเอียดเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรารับเควสสกิลใน อี พี ที่หนึ่ง มาแล้วนะคะ พอเรามีเลเวลเกิน ห้าสิบ แล้ว เควสแรกที่พวกเราจะไปทำนะคะ นั่นก็คือพื้นฐานการเป็นนักเวทค่ะ ซึ่งเควสสกิลนี้นะคะ จะต้องหาของทั้ง สาม ชนิดจาก monster ทั้ง สาม ตัวค่ะ แต่ว่าจะบอกก่อนว่า monster ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ ก็จะ drop หนังสือสกิลของสายเวทอยู่แล้วนะคะ โดยของชิ้นแรกที่เราจะไป drop นะคะ นั่นก็คือน้ำหวานดอกไม้นะคะ ที่ drop ได้จากเจ้าคิจิมู แล้วก็เจ้าคิจิมูนี้นะคะ ก็จะ drop หนังสือสกิล Mana Recover สาม ด้วยค่ะของชิ้นที่สองที่เราจะไป drop นะคะ นั่นก็คือหิน obsidian ที่ได้มาจากเจ้าตัว เอ็น ที แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะ drop หนังสือสกิล Mana Wave สาม ด้วยค่ะ อ้อ แต่ว่าลืมบอกไปนะคะว่าออกมามีของอีกชิ้นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือผงเรืองแสงค่ะ ที่ได้มาจากการเดิน mission ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเจ้าผงเรืองแสงนี้นะคะ ก็จะ drop มาได้จากเจ้าโลอา หรือว่าเจ้าหิ่งห้อยเรืองแสงในแบบหน้าถ้ำลาวานะคะแล้วก็เจ้าโลอาตัวนี้นะคะ ก็จะ drop หนังสือสกิลการรักษาสามมาด้วยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ของครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำของทั้งหมดนี้นะคะ กลับไปส่งเควสให้กับลิต้าที่ป่าแม่มดนะคะ ต่อไปเควสที่เราจะไปทำนะคะ ก็มีชื่อว่าคำร้องขอของมายาค่ะเควสนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนอาชีพค่ะ โดยของชิ้นแรกที่เราจะไป drop นะคะ ก็คือหมวกเห็ดค่ะ โดยหมวกเห็ดนี้นะคะ ก็จะ drop ได้จากเจ้าเห็ดสีฟ้าตัวนี้เลย ของชิ้นต่อไปที่เราจะไป drop นะคะ มีชื่อว่าตาปีศาจไร้พลังค่ะ drop ได้จากลูกตาลอยได้ในถ้ำที่ถูกลืมนะคะ อันนี้จะ drop ยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะคะโอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ของครบแล้วนะคะ เราก็จะนำของทั้งหมดนี้นะคะ กลับไปส่งเควสให้กับแม่หมอได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราส่งเควสแล้วนะคะ เราก็จะสามารถกดใช้หนังสือสกิล Mana Wave สาม ที่ได้มาจาก เอ็น ที ได้เลยค่ะ เควสต่อไปนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านดิวค่ะ มีชื่อเควสว่าวิชาฟื้นฟูพลังเวทค่ะ ทำตามในคลิปได้เลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะไป drop กันนะคะ นั่นก็คือหนังงูสิบชิ้นค่ะ ได้มาจากงูในถ้ำลมโลโคโค่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา drop ชิ้นส่วนโกเลมสิบชิ้น จากเจ้าโกเลมตัวนี้เลยค่ะ พอครบ สิบ ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาตีปลาตัวสีฟ้าตัวนี้ต่อเลย ตีให้ครบ ห้า ตัวนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปส่งเควสกับผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ หลังจากที่ส่งเควสนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถกดใช้หนังสือสกิล Mana Recover สาม ได้เลยค่ะ พอเราทำทุกอย่างนี้ครบแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็นจอมเวทฝึกหัดได้แล้วค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนกับลิต้านะคะที่ป่าล่าแม่มดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะสามารถกลับไปเวลปลาไฟต่อได้แล้วค่ะ โดยเรานะคะจะตีปลาไฟได้แรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยค่ะจากสกิล Ice Spear นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราฟาร์มปลาไฟจนมีเลเวล เจ็ดสิบ แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็นจอมเวทเต็มตัวได้แล้วค่ะ โดยให้เรานะคะไปที่มหานครโซเฟีย แล้วก็เข้าไปในวิหารโซเฟียเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับคนสองคนนะคะ ให้เราเดินไปทางซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปหาคนที่ชื่อมารอนนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นจอมเวทเต็มตัวกับมารอนได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับการเปลี่ยนอาชีพเป็นจอมเวทในคลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าละเอียดเพียงพอแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นโปสเตอร์สรุปให้ในแฟนเพจ Facebook นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ